ลวดลาย
โอ้ลวดลายเป็นไงบ้างน้องแอน
ต่างๆสวยอ่ะ
ละเอียดอ่อนชดช้อยมากแล้วก็
ไม่เห็นที่อื่นด้วยนะเนี่ยลายแบบนี้
โอ้จะดูได้ยากนะครับโอ้โห
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้าสุดสัปดาห์นะครับพบกับเราสองคนออฟแล้วก็น้องแอนกมลวรรณเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบุรีกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเมืองที่มีวัดวาอารามมากมายแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหารนะคะ
ครับ
พามาดูศิลปะปูนปั้นสมัยรัตนโกสินทร์นะคะที่มีการใส่ลวดลายที่เติมความคิดจินตนาการเข้าไปเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติที่มีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นช่างท้องถิ่น
ครับ ใช่ครับแล้วก็มาเรียนรู้นะครับศิลปะตั้งแต่งานเขียนงานจิตรกรรมเนี่ยนะครับจะมาเป็นงานปูเลยทีเดียวนะครับเราจะมาเรียนรู้ความเป็นมาของศิลปินแห่งชาติท่านนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานของท่านเนี่ยมีมากมายหลากหลายด้วยกันแล้วก็สะท้อนเรื่องราวของศิลปินชั้นครูแล้วก็เรื่องราวของสังคมการเมืองก็สะท้อนออกมาด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาถึงกันนะยังไม่ได้เดินดูเลย
ครับ เราขอเดินชมผลงานศิลปะภายในวัดแห่งนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยเนี่ย อืมด
ลวดลายนี้วิจิตรมากเลยนะครับน้องแอน
ู แต่ดูเข้าใจไหม ยังไม่เข้าใจนะ
มันยากนะครับอาจจะเห็น
อ้าวมาเที่ยว
สวัสดีครับ
เดินดูศิลปะปูน
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครู
ปั้นเห็นแล้วหรือไง
ต้องเป็นคุณครูทองร่วงแน่ๆเลย
หน้าคุ้นๆ ครับครูทองร่วงศิลปินแห่งชาติของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ่ายทอดงานศิลป์อยู่บนวัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับครูงานของครูที่เราเดินเดินผ่านมีมีงานชิ้นไหนบ้างครับ
ก็มีงาน ชิ้นที่เป็นมุก มุกข้างหน้านี่
ครับของพระอุโบสถเนี่ยครับ
ครับข้างบนนั่นเป็นงานซ่อมเป็นงานเก่าโบราณนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาเนี่ยทำเลียนแบบ
ครับ
แล้วก็งานต่อๆมานี่ก็งานพวกลูกศิษย์ทำแล้ว
อ๋อมีลูกศิษย์ช่วย
ครับผม
ครับให้ลูกศิษย์ทำ
ด้วย ค่ะ
ครูทองร่วงครับลวดลายปูนปั้นที่เราเห็นอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับของหน้ามุกเนี่ยมีลวดลายอะไรบ้างบอกบอกเรื่องราวอย่างไงบ้างครับครู
คือของเดิมที่โบราณก็ทำมานะ
ครับ ครับ
เขาเรียกมันเป็นประเพณีนิยม
อ่า
ค่ะ
คือเน้นความสวยงาม
ครับ
แต่ก็มีเรื่องราวอยู่ในนั้น เช่น เขาปั้นนารายณ์ทรงครุฑ
ครับ
ค่ะ
นั่นคือเขายอยศกษัตริย์
ครับ
อ๋อ
นั่นก็คือว่า ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบบพระมหากษัตริย์มา
ค่ะ
ครับ
ยาวนานเพราะฉะนั้นรูปปั้นที่ปั้นเป็นนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยคือนั่นคือเครื่องหมายกษัตริย์
ครับ
ซึ่งซึ่ง และงานที่ อาจจะมีงานที่อื่นๆเขาก็จะใช้รูปเทพ
ครับ
ค่ะ
เช่นพระเช่นพระราม
ครับ
พระรามหรือพระอินทร์พระพรหม ก็เป็น บริวารของ
ค่ะ
ของพระนารายณ์
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้หมายความว่า อันนี้เป็นเป็นแนวคิดดั้งเดิม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเนื้อหาก็ดั้งเดิม
ค่ะ
แต่ความคิดสมัยใหม่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยอาจจะแปลงให้เป็น งาน สมัยใหม่ขึ้นเรื่องราวใหม่ขึ้น
ครับ
เช่น หลังด้านศาลาแม่อำพรนั่น
อ๋อ
มีรูปคนด้วยนะคะอาจารย์
เป็นเรื่องราวของสุนทรภู่
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของพระอภัยมณี
ครับ
บทประพันธ์ของสุนทรภู่อันนี้มันก็จะสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยครับ
ครับ
อืมนะคะ เป็นเรื่องของแนวคิดที่มีการใส่เรื่องคนเข้าไปด้วยทำไมล่ะคะ
ครับ
ปกติไปตามวัดเห็นจะมีเป็นเทวดาเป็นสัตว์ในจินตนาการเป็นครุฑ แต่ทำไมอาจารย์เลือกที่จะมีเรื่องราวชีวิตคนเข้ามาด้วย
เพราะคนเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องทันสมัยขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากเป็นเรื่องราวของพระอภัยมณีแล้ว ยังเป็นเรื่องราวของ สิบสี่ตุลา
ครับ
หกตุลาพฤษภาธมิฬ
ครับ
เรื่องยานเซเลนเจอร์ระเบิด
โอ้
ครับ
เป็นข่าว
เรื่องของคนอดอยากในเอธิโอเปีย
ค่ะ
ครับ
คือแล้วแต่สมัยนั้นน่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นในโลก
ครับ ครับ
เราก็จะเอามาปั้น
ครับ
ไว้ซึ่งบางทีก็ซ่อนไว้บางทีก็แอบไว้
ครับ
บางทีก็ที่โชว์ได้เราก็โชว์
อืม
ครับ
เช่นอย่าง ชีเปลือยเราก็ปั้นเป็น เป็น เป็นรูปชีเปลือยรูปคนยวนใส่หมวกยวนถือ
ครับ
อืม
เคียวคือเป็นตัวร้ายในเรื่อง
ค่ะ
ถือเคียว
ครับ
อันนี้ก็ใครมาดูก็จะหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
นั่นคือเป็นตัวร้ายในเรื่อง
ครับผมขึ้นอยู่กับเราแฝงอะไรเล็กๆน้อยๆคือเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่แฝงลงไปในเรื่องราวของความเป็นมาของงานปูนปั้นด้วยครับอาจารย์ครับครูทองร่วงครับอย่างนี้เราสองคนต้องขออนุญาตไปที่บ้านอาจารย์นะครับ
ครับ
โอ้ขอเวลาอาจารย์วันหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามอาจารย์ไปค่ะ
ครับผมไปเลยครับ พอเข้ามาในพื้นที่บ้านของครูทองร่วงนะครับ โอ้โหก็จะได้เสียง
ใช่เสียงตำปูนกันอยู่เลยนะคะเป็นลักษณะเฉพาะของที่นี่ด้วยมีปูนสูตรสำเร็จเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันนะคะแต่ว่ามารู้จักตัวตนคนปั้นปูนกันหน่อยดีกว่าทำงานมาห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะอาจารย์
โขลกอยู่เสียงตั้งปูน ครับ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
ครับ
คือเริ่มเริ่มต้นเนี่ย จะต้องบอกกันก่อนว่า ผมไม่ใช่คนลูกเกิดเพชรบุรี
ค่ะ
ครับ
ผมเกิดสมุทรสงครามเกิด ถิ่นบางช้าง
ครับ
ก็ทำสวนตาล แล้วก็เรียนหนังสือจบชั้น ประถมสี่จากโรงเรียนวัดตโนดลายพรหมสวัสดิ์สาธร แล้วก็เมื่อเมื่อเรียนจบป สี่แล้ว ก็ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เนี่ยจะต้องเรียนต่อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนที่จะเรียนนั้นไกล ก็เลยใช้วิธีให้ไปบวชเนนอยู่ที่วัด
ครับ
ให้ไปบวชเนนแล้วก็เรียนนักธรรม
ค่ะ
ครับ
บวชเนนอยู่ที่วัดบางใหญ่สองปีได้นักธรรมตรี
อืม
ครับ
แล้วก็ ไม่มีที่เรียนอีกแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องย้ายมาอยู่วัดอัมพวันเจติยาราม ศึก จากเนนที่วัดอัมพวันแล้วก็มาเพชรบุรี มาที่สำนักเรียนของวัดมหาธาตุเพชรบุรีแล้วก็มาขอบวชเนนใหม่ที่เพชรบุรีตอนนั้นอายุสิบเจ็ด
ครับ ครับ
พอมาอยู่เพชรบุรีพอมาได้ บวช แล้วก็ ที่วัดเนี่ยเขามีงานปั้นเยอะแยะ
ครับ
เราก็ยังดูไม่เคยออกแต่พอมาเห็นครูพินอินฟ้าแสง
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่างปั้นฝีมือดีเมืองเพชรบุรี ปั้นอยู่ในวัดมหาธาตุ เราก็จึงถึงบางอ้อว่า อ๋อลายไทยเนี่ยเข้ามาใช้อย่างนี้เอง
อื
ครับ
ม
เกียร์แล้วเนื่องด้วยเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังบ้าง เห็นลายไทย
ค่ะ
ตามหน้าจัวบ้างเราก็ นึกว่าของจริงเนี่ยคือเข้ามาใช้อย่างนี้ แล้วเราก็ชอบด้วย
ครับผม
อืม
ครูครับจากการบวชเรียนอยู่เป็นสามเณรเนี่ยนะครับแล้วมาเป็นช่างปั้นปูนนี้ได้ไงฮะ
ค่ะ
คือก็ต้อง ลำดับกันก่อนว่า
ครับ
พอเรามาเห็นเนี่ยเราชอบ คือเราเราชอบเราศรัทธาฝีมือของครู
ครับ
แล้ว เราก็คิดว่าเราน่าจะเอาดีในทางนี้
ครับ
เราก็เลยไป
อืม
ลาศึกลาสิกขาบทจากเนนโดยที่ไม่ปรึกษาใครละ
สึกเลย ค่ะ
เอาละฮะคิดเองเลย
ค่ะ
แล้วตัดสินใจเอง
มั่นใจเต็มที่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แม้แต่ครูพินที่เป็นช่างปั้นก็ไม่บอก
เอาไม่บอก
อื ม
ไม่บอก
เดี๋ยวไม่สอน
เมื่อลาสิกขาบทแล้วแล้วก็ไปหาครูที่บ้าน
<laughs> ครับ
ค่ะ
ไปกราบกราบครูแล้วบอกก็จะมาสมัครขอเป็นลูกศิษย์ด้วย
อืมรับไหมคะ
ครับ
ท่านบอกว่าท่านไม่รับลูกศิษย์
เอ้า
อ้าว
นี่เราก็แย่เลยครับครูครับ
แล้วทำยังไงล่ะคะ
ไม่รับ
ก็ท่านไม่รับลูกศิษย์แต่ว่ามีข้อแม้ว่า แต่ถ้าจะมาทำงาน เคยใช้เกรียงไหมบอกไม่
อ
ครับ
เคย
ืม
<laughs>
เคยเคยก่ออิฐฉาบปูนไหมไม่
ไม่
ไม่
เคย
เคย
เคยเคยแต่วาด
อะไรก็ไม่เคยทั้งนั้น
<laughs>
ก็พรุ่งนี้เช้าให้ไปลองดู แต่ถ้าถ้าทำได้เลยจะให้ทำ
อ๋
ต้องทำได้เลยด้วย
ต้อง
อ
ข้อแม้คือต้อง
ทำได้เลย
แล้วทำทำได้ไหมล่ะคะ
ทำได้เลยต้องสวยเลย
ต้องทำได้เลยก็ พอไปหัดปั้นท่านก็ชี้ตัวอย่างว่า
อ่า
ปั้นตัวนี้ให้ดูสิ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปั้นให้ดูป
แบบแรกนี่ปั้นอะไรฮะครู
ั้นตัวนี้ ตาอ้อย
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 ตาอ้อยขนาดเล็กให้ปั้นตาอ้อยขนาดใหญ่แล้วก็ให้ปั้นกระจังตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วท่านก็ดูดูดูแล้วก็สั่งว่าพรุ่งนี้ให้มาทำงานได้เลย
อ่าแสดงว่าผ่าน
โอ้โหเข้าทาง
ทีนี้
<laughs>
ได้เลยใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเวลามาจับงานปูนปั้นเนี่ยเราจึงทำได้เลย
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยครูก็เห็นว่า เวลามาทำงานทำได้เลยเนี่ยเป็นอัศจรรย์ของครูว่า
อืม
โอ้โห
ทำโดยไม่ต้อง หัดเขียนโดยไม่ต้องหัดปั้นเนี่ยทำได้เลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีพื้นฐานมาก่อน
ท่านก็รับ เป็นลูกศิษย์แล้วก็
ฝึกฝนมาแล้วค่ะ
ทำงานกับท่านได้เลย
โอ้
ก็ได้เริ่มทำมานะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
มีการพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆเนี่ยจนมีลักษณะรูปแบบที่เป็น ลักษณะเฉพาะของตัวเองยังไงอ่า
ก็ยัง ตอนนั้นยังไม่พัฒนา
ค่ะ
ครับ
แต่ยังทำตามแบบของเก่า
ค่ะ
ครับ
มันเป็นงานซ่อมแซม
ครับ
และและและก็ทำแบบงานอนุรักษ์ แล้วก็ทำอยู่ได้ประมาณหกเดือน
อืม
ครับ
หกเดือนก็หมดงานที่เขามีเจ้าภาพจ้าง
ครับ
พอดี ครูพินก็ส่งไป ส่งไปอยู่กรุงเทพ ไปเขียนจิตรกรรมฝาผนัง
เอาเราเขียนไว้ด้วยนี่ใช่ไหมฮะเราเขียนได้ด้วย
ครับ ก็เรามีฝีมือในทางเขียนอยู่บ้าง
ครับ
ค่ะ
ก็ไปเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่วัดบางขวางกับอาจารย์อาภรณ์อินฟ้าแสง
ครับ
เราก็มาปรึกษาครู ว่า จัวมันใหญ่ แล้วจะทำอะไรดีมันถึงจะเต็มจัว
อืม
<laughs> จะเล่าเรื่องอะไรยังไงดีใช่ไหมครับครู
ต้องให้เต็มพื้นที่
ครูพินก็บอกว่า
ค่ะ
งานใหญ่ๆเงี้ยนะก็ ก็ปั้นได้ แต่ว่าเจ้าจะปั้นได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละบอกผมปั้นได้ขอให้ครูบอกมาเถอะว่าว่าปั้นยังไง
อ่า
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครูก็บอกว่า ปั้นรถทศกัณฐ์ดิ
หืม
มันใหญ่ดี
หืม ครับผม
อ่าก็ปั้นรถทศกัณฐ์ แล้วก็ถามครูว่า มันจะมันใหญ่ยังไงอ่ะ ครูก็บอกว่า อ่า รถทศกัณฐ์เนี่ยมันเป็นรถที่กว้างใหญ่แล้วสูง
ครับ
แล้วก็เป็นเป็น อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์
ครับ
อืมค่ะ
เป็นบทประพันธ์ของรัชกาลที่สอง
ค่ะ
ครับ
<coughs> ท่านก็ว่าให้ฟังว่า ว่าคอยจำให้ดีนะ ให้คอยจำให้ดี ว่าท่านจะว่ารถทศกัณฐ์ให้ฟังแล้วท่านก็ว่าปากเปล่าเดี๋ยวนั้นเลยว่า รถเอ่ยรถที่นั่ง บุษบกบัลลังก์ตระหง่าน
ครับ
กว้างใหญ่เท่าเขาจักรวาลเนี่ยความใหญ่ สูงเยี่ยมเทียมวิมานเมืองแมน
อ
ครับ
นี่สูงมาก
ืม
ครับ
เทียมวิมานชั้นฟ้า สูงเยี่ยมเทียมวิมานเมืองแมนดุมวงกงหันเป็นฟันฟางล้อล้อรถเนี่ย มันใหญ่มาก
ครับ
ดุมวงกงหันเป็นฟันฟางเทียมสิ่งวิ่งวางข้างละแสน
อือหือ
อันนี้
เยอะทีเดียว
ท่านก็ถามว่าจะปั้นได้เหรอ
<laughs>
<laughs>
สารถีขับขี่มาในดงแดน พื้นแผ่นดินก็กระเด็นไปเป็นจุน
ครับ
นี่แผ่นดินยังอยู่ไม่ได้ยังกระเด็นไปหมดแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยรัชกาลที่สองทรง พระราชนิพนธ์มา
ครับ
ถึงตอนนี้ เอารถไปไม่ได้แล้วพื้นแผ่นดินมันกระเด็นไปเป็นจุนหมดแล้ว
ครับ
บอกเล่าค่ะ
อันนี้เป็นเป็น มิติการทำงานที่มีที่มาที่ไป
อื
ครับ
ม
แล้วก็ ไม่ปั้นซ้ำๆกับ กับโบราณเขาเช่นโบราณเขาจะปั้นนารายณ์ทรงครุฑ
ค่ะ
ครับ
พระอินทร์ทรงช้างพระพรหมกีหงส์
ครับ
เขาก็ปั้นอยู่บนเวียนอยู่เนี่ยแทบ
อื
ครับ
จะไม่ต้องคิด
ม
แต่ของเราเนี่ยต้องคิด
คิดใหม่ทำใหม่
งานเริ่มแรกที่เราทำงานใหญ่เนี่ยเราต้องคิด
ค่ะ
ปั้น อดีตนายกเปรมถูกนายฝันชัย
ครับ
อื
ต่อยหน้าที่รามเนี่ยชก
ม
ครับ
หน้าที่รามเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องปั้นสมัยที่ท่านยังเป็นนายกอยู่
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น งานปั้นประเภทนี้ มันก็ มันก็ซุ่มเสี่ยงต่อการ แบน
<laughs> ใช
ใช่ครับ
่
ต่อการเป็นข่าว
ค่ะ
ครับแล้วทำไมครูของร่วงครูทองร่วงทำไมถึงได้ทำรูปแบบอย่างนี้ออกมาครับที่มันสุ่มเสี่ยง ที่จะโดนลงโทษเหมือนกันครับผมใช่ใช่ใช่
มีอิงการเมืองนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ก็ที่จริงมันไม่ใช่ของใหม่
ครับ
นะ มันมีของเก่าที่เขาทำเช่นภาพเขียนที่วัดเกาะ
อืม
ครับ
เขาเขาเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง เขาเขียนเรื่องพุทธประวัติเรื่องตอน
ครับ
พระพุทธเจ้า กับ พระเทวทัต พระเทวทัตที่ ที่เป็นคู่อริกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ช่างเขียนเขาไม่ชอบฝรั่ง
ครับ
เขาก็เลยเขียนให้พระเทวทัตเนี่ยเป็นฝรั่ง แล้วมีลูกสมุนเป็นแขกเป็น คนต่างชาติ
ครับ
นั่นแสดงว่าในยุคนั้นน่ะ เขาไม่ชอบฝรั่งเพราะฝรั่งมาล่าเมืองขึ้น
ครับ
มาทำให้เราต้องเสียดินแดน อย่างของเราเนี่ย ไม่ชอบนายกก็เพียงแต่ไปชกหน้า
อื
แต่ของอเมริกันเขาไม่ชอบประธานาธิบดีนี่เขา
ม
ครับ
ไปยิงเลยเขาฆ่า
อื
ครับ
ตาย
ม
ครับ
ซึ่ง มันบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างซึ่งเรามีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
อาจารย์คะ
ก็
เท่าที่หนูลองดูงานปูนปั้นเนี่ยบางชิ้นในงานเก่าๆมันก็ปรักหักพังผุพังไปอย่างนั้นอาจารย์มีแนวคิดเรื่องการอนุรักษ์งานปูนปั้นยังไงคะ
คือการอนุรักษ์ตามแนวความคิดของผมเนี่ยคือคิดว่า เราจะต้องอนุรักษ์ไว้ในผู้คน
ค่ะ
ไว้ในเยาวชนรุ่นหลังของเรา แทนที่จะไปพยายาม จะไปฉีดน้ำยาจะไปประคับประคองให้ของเก่าเนี่ยมันอยู่ไปทั้งๆที่มันก็อยู่ไม่ได้เนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราอนุรักษ์ไว้ในผู้คนแล้วให้ผู้คนเราทำได้ให้เหมือนของเก่าได้เนี่ย เราก็สามารถจะทำขึ้นมาใหม่ได้โดยโดยศึกษาของเก่าและเรียนแบบของเก่า
ครับ
แต่ถ้าเราประเภทความสวยงามเนี่ยเราก็ทำแบบของเก่า
อืม ค่ะ
ซุ้มซุ้มบุษบกเขาทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น
ครับ
ซุ้มมงกุฎเขาทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าในด้านความคิดแล้วเราอาจจะคิดขึ้นมาใหม่ โดยอาศัยพื้นฐานของเก่านั่นแหละ เป็น เป็นพื้นฐานในการออกแบบ
อืม
หัดให้คนเนี่ยรู้จักคิด
ครับ
รู้จักคิดแต่ในขณะที่รู้จักคิดเนี่ย เราก็ต้องอย่าลืมครู
ครับ
ครูนี่ต้องยังคงอยู่ในในจิตใจใน เป็นแนวร่วมในเรื่องความคิด
ครับ
ไม่ไม่ใช่แหกข้อกไปอย่างเดียวแบบคนไม่มีครู
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ต้องเรียนรู้ของเก่ายึดของเก่าที่มีคุณค่าแล้วก็มาผสมผสานกับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันบนโลกใบนี้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ศิลปะร่วมสมัยเกิดขึ้นมางานปูนปั้นร่วมสมัยเกิดขึ้นมาด้วยวันนี้ขอบคุณครูทองร่วงมากนะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับครูครับ
สวัสดีครับ
ได้เรียนรู้เรื่องของงานศิลป์ไปแล้วนะครับว่าที่มาที่ไปของงานศิลป์แต่ละชิ้นเนี่ยมันได้ยากไม่มาอย่างยากเย็นนะครับน้องแอน
ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วต้องมีการถ่ายทอดสืบทอดเพื่อการอนุรักษ์ไว้ในตัวบุคคลด้วยวันนี้ก็เห็นมีลูกศิษย์มาเรียนที่บ้านคุณครูด้วยนะคะแล้วก็ยังมาเรียนรู้กันด้วยเรื่องของการทำปูน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจะทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามดูด้านหลังกันเลยครับ
เดี๋ยวเราตามเสียงกันไป
ครับผม
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็หนูเข้ามาทำงานเมื่อก่อนเข้ามาตำปูนที่บ้านหลังเนี้ยค่ะ แล้วพอเข้ามาแล้วพอช่วงหลังหนูก็เลยมาหัดพิมพ์กระจัง หัดพิมพ์ตาอ้อยอะไรเงี้ยค่ะ พอพักหลังๆก็เลยมาหัดปั้น โดยอาจารย์ช่างทองร่วงเขาก็จะสอนแล้วก็แนะนำแล้วช่วงนั้นตอนช่วงนั้นอาจารย์ทองร่วงเขาก็ยังรับงานอยู่ค่ะ หนูก็เลยได้ไปทำงานกับอาจารย์ทองร่วง ตามที่วัดต่างๆอะค่ะ เวลาช่างเขาทำเนี่ยเขาก็จะมีความคิดเป็นของตัวเอง เวลาเขาปั้นเป็นกันแล้วเนี่ยนะเขาก็จะปรับเปลี่ยนเป็นลักษณะของของเป็นของแต่ละคนเนาะว่าของแต่ละคนเขาจะมีลักษณะแบบไหน แต่อย่างหนูเนี่ยเพิ่งเข้ามาปั้นค่ะเพิ่งหัดมาปั้นเพิ่งเข้ามาปั้นได้ประมาณสองสามปีค่ะพอหนูก็ยังปั้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะก็ยังอยากจะเรียนรู้อีกต่อไปอะค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ปูน แต่สำหรับเราเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรม
อ้าวตักมาแล้วก็ร่อนเลยร่อนให้ร่อนให้ปูนเนี่ย
นี่
นี่
มันเหลือแต่กาก
งานจะดีไม่ดีอยู่ที่ปูนนี่แหละ
ปูนเนี่ย
ที่นี่นะวัตถุดิบสำคัญเลยนะครับของงาน
นี่แหละ ใช่
ปั้น
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ แนะนำนะคะนี่อาจารย์บุญเจือนนะคะ เป็นทั้งลูกศิษย์และเป็นคู่ชีวิตด้วยของอาจารย์ทองร่วงนะคะ
ครับ ใช่ครับเป็นภรรยาใช่ครับ
พามาดูปูนกันนะคะ วัตถุดิบสำคัญเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ปูนขาวนะครับเราใช้ปูนขาว
อันนี้เป็นปูนขาวค่ะปูนขาวอันนี้นะเราจะซื้อมาจากราชบุรีมันจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นปูนก้อนปูนที่ออกจากเตาเลยอ่ะ
ครับ
พอออกจาก
แข็งๆงั้นมาเลย
ที่เขาเผามาแล้วเผามาแล้วเขาใส่น้ำหรือยังครับยัง
ใช่ ยังไม่ใส่น้ำ
เราแค่เผามาเป็นหินเป็นก้อน
เผามาเป็นเป็นก้อนๆเลย
ค่ะ
ๆครับผม
แล้วนี่เราก็เอามาแล้วก็มาแช่ในน้ำนี่แช่กับ
อ๋อ
นี่น้ำ
สารส้ม
ครับ
สารส้มเหรอคะ
ใช่ เป็นสารส้มเป็นก้อนๆเลย
อ๋อเป็น
ครับผม
สารส้มเนี่ยเราไปซื้อสารส้มมาเป็นกิโล
สารส้ม
ครับ
ค่ะ
แล้วเรามาตำแล้วก็เอามาแช่แช่อยู่เดือนหนึ่งเราก็มาร่อน
แล้วก็
จากก้อน
มาร่อน
ค่ะ
แข็งๆก็จะเป็นเปียกๆแบบนี้ เอามาร่อนเพื่ออะไรคะ
ใช่ เอามาร่อนให้ให้กากเนี่ยมันจะมีกากเห็นไหมกากที่เป็นก้อนๆเนี่ยเนี่ย
ครับ
อ๋อ
กากเนี่ย
ก้อนอยู่
ยังมีกากอยู่
เนี่ยมีกากเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแข็ง
นี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
แบบนี้ใช้ไม่ได้
ครับ
เราจะต้องเอากากเนี่ยทิ้งเราจะเราก็เอาเฉพาะที่
นี่เหลือแบบนี้
เนื้อเนียนๆละเอียดละเอียด
ที่เป็นเนื้ออย่างเดียวค่ะ
ค่ะ โอ้นี่
ฝึกกันก่อนเลยนะเนี่ย
แต่มันก้อนนั่นแหละเป็นก้อนงั้นเลยเอามาวาง
ปากแล้วค่ะ วางได้เลยนะคะ
วางเป็นก้อนๆค่ะ
ทำอะไรครับนี่ขั้นตอนของอะไรครับอาจารย์ครับ
ขั้นตอนของการตากปูนจากที่เราร่อนเมื่อกี้นี่ใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้มันตกผนึกแล้ว
อ๋อ ครับ
เราร่อนตรงนู้นไว้เจ็ดวัน
ครับ
ตอนนี้เราก็จะเอามาตากแล้วตากตรงนี้
ค่ะ
อืม
เจ็ดวัน
เจ็ดวันโอ้ตอนแรกนึกว่าต้องตากกลางแดดไม่ต้องเหรอคะ
เจ็ดวัน
ไม่ต้องหรอกครับร่มๆก็ได้ใช่ไหมครับ
เราตากร่มๆก็ได้
แล้วก็มาสู่กระบวนการต่อไปพอตาก
ค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ
ครบเจ็ดวันแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูต่อไปขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไป การตำปูนค่ะ
ตำปูน
ตำปูนเดี๋ยวไปดูตำปูนใกล้ๆกันนะคุณผู้ชมครับ
ตำปูนเดี๋ยวมาทางนี้เลยนะคะเชิญมาทางนี้เลยค่ะ
เดินอ้อมมาหลังจากตากครบเจ็ดวันละ มาดูขั้นตอนต่อไป
นี่ก็เริ่มแข็งแล้ว
ค่ะ
จะตำปูนอย่างไรบ้าง ให้ได้เนื้อปูนคุณภาพดีกับงานปั้น
อันนี้ อันนี้อันอันนี้คือการตำปูนตำปูนที่มีส่วนผสมทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนผสมเนี่ยจะมี มีกาวน้ำตาลกระดาษทรายปูนน้ำ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเลยป่ะครับอาจารย์ครับ
ครับ เป็นสูตรดั้งเดิมเลยใช่ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นครูแต่ละท่านมาก็คือต้องใช้สูตรนี้
เป็นสูตรใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ตำเท่าไหร่ถึงจะพอคะถึงจะใช้ได้หนึ่งชั่วโมงใช้ได้
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงแล้วไปต่อไหนต่อครับ
พอพอได้หนึ่งชั่วโมงแล้วมันก็จะเป็นปูนที่ตำ เป็นลูกๆอย่าง
ทำแล้ว
สำเร็จแล้ว
นั้นคืออย่างนั้นพร้อมที่จะปั้น
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าสมัยก่อนนี่คือ
สีมันเปลี่ยน
ใช้มือตำ
ใช้ไม้ตำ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 
มันไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้
มันจะได้ ไม่ทันแล้วเนาะ
<laughs>
โอ
เพราะว่ามีลูกศิษย์มาเอาไปใช้
้
ใช่ลูกศิษย์มาจะมาลูกศิษย์จะอยู่ต่างจังหวัด
ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับผม
แล้วแบบนี้เราใส่สีอะไรลงไปได้ไหมคะสร้าง
ปัจจุบัน
อ๋อ
ความแปลกใหม่
ใช้ได้แล้วเราจะมีสีแดงกับสีเหลืองนั่นน่ะ
อ๋อผสมสีก็ได
ปูนนั่นน่ะใช่
้
อันนี้
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสีเหลืองอันนี้จะเป็นปูนสีแดง
ค่ะ
อ๋อแล้ว
ปูนสีแดงสีเหลืองเราจะปั้นไปตรงนู้นอย่าไปดูตรงที่ปั้นก็ได้
ครับครูครับอย่างนี้คือที่เราใช้ปูนสีแดงใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้เป็นปูนสีแดงปูนแดงเนี่ยสำหรับที่เราจะไปใช้ปั้นงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ่าเราก็จะใช้สีแดง
ครับ
ปูนของเราเนี่ยจะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวที่เราทำนี่นะแต่ว่าที่เขาได้นิยมใช้ก็คือแดงกับเหลืองสีเหลืองอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพามาดูสีเหลือง
อ๋อ ค่ะ
โอ้สีเหลืองก็มีด้วย
จะทำให้งานเนี่ยสวย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ห่วงอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการสืบทอดงานปูนปั้นตอนนี้ครับเด็กใหม่ๆสนใจมากขึ้นอย่างไรบ้างฮะ
อ๋อ ก็ตอนนี้เราก็ไปสอนที่โรงเรียนอยู่ตอนนี้ติดตัวตัวอาจารย์เองเนี่ยไปสอนที่โรงเรียนสอนที่วัดกุดกุด
ค่ะ
ครับ
ท่าแรงแล้วก็จะสอนตามเป็นเป็นวิทยากรนะนะตามโรงเรียนทำเพชรบุรีก็หลาย
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนค่ะ
ครับ ความสนใจของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ความสนใจของเด็กตอนนี้ก็เยอะ
สมัยใหม่
แบบว่าเด็กก็จะสนใจเราก็จะบอกเขาว่าเงี้ยงานอันเนี้ยเราควรอนุรักษ์นะเพราะงานอันเนี้ยมันเป็นงานโบราณเราก็จะบอกเด็กๆเขาไปอ่ะเพราะมันเป็นงานที่สวยคนที่ทำได้ก็ต้องเป็นเทพเราต้องโกหกเขา
ครับ
อ๋
ด้วยถ้าหาก
<laughs> ต้องสุด
อ
ไม่เป็น
ยอดต้องเก่งมากๆ
ค
<laughs> ต้องเก่ง่
ใช่ไหม
ะ
มากๆต้องเป็นเทพถึงจะปั้นได้เราก็เราก็
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกเด็กเขาไปนี่เด็กเขาก็จะสนใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนตอนหลังนี่เด็กจะสนใจมากเราจะพาเขาไปดูของจริงด้วย
อืม ที่
ครับ
ว่างานเนี่ยใช่ตามวัด
วัดอ่า ค่ะ
อันนี้เราควรอนุรักษ์นะอันนี้เราเราบอกเขาไว้เด็กเขาก็จะ
อืม
ครับผม
สนใจค่ะ
ค่ะแล้วยังมีเด็กที่มาขออยู่มาขอเรียนที่บ้านแบบสมัยอาจารย์ทองร่วงงั้นยังมีอยู่ไหมคะ
อ๋อมีค่ะแต่ว่าเราจะบอกเขาไปว่าให้ไปหัดที่วัดเลยคือจะเราจะส่งต่อไปที่ลูกศิษย์เราอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปฝึกงานจริงเลยเหมือน
ไปงานจริงเลย
คือแบบครูทองร่วงทำยังไงก็ให้ดำเนินรอยตามเลยใช่ไหมครับการเรียนรู้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ต่างๆ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีการคัดเลือกเด็กยังไงไหมคะว่าคนนี้น่าจะเรียนได้ดี
ครับผม
อ๋อเด็กเด็กที่เขามานี่คือเขาสมัครใจมาแล้วถ้าคือหากว่าคือการปั้นไหลเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชอบ
ค่ะ
รักงานที่จะทำด้วยถ้าหากว่าเขาไม่ชอบนะเขาก็ไม่มา
ครับ ครับ
ใช่
อืมมีความชอบความตั้งใจจริงนะคะ
ได้ครับ ใช่ครับวันนี้ขอบคุณ
ใช่ใช่ต้องคนรักค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับมือ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า
อาจจะเลอะเล็กน้อย ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับน้องแอนครับวันนี้ได้เห็นถึงจิตวิญญาณของความเป็นช่างปั้นปูนหรือว่าคนปั้นปูนนะครับผ่านศิลปะที่งดงามแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะกว่าสิบปีของการเป็นคนปั้นปูนของอาจารย์ทองร่วงนะคะไม่ใช่แค่ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ศิลปะปูนปั้นที่มีการสืบทอดลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของบรรพชนเรานะคะแต่ว่ามีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆใส่แนวความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆลงไปในผลงานนะคะเพื่อเป็นการสืบทอดรักษาศิลปะแขนงนี้ไว้จากรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับนี่คือครูทองร่วงเอมโอดนะครับศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์ศิลปะปูนปั้นนะครับที่เราได้เห็นถึงความงดงามของปูนที่เกิดจากที่จะเป็นก้อนดินธรรมดาเนี่ยนะครับกลายเป็นศิลปะที่งดงามได้สะท้อนความเป็นตัวตน
ศิลปะ ค่ะ ทรงคุณค่ามาก
ของความเป็นไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะและทั้งหมดนี้คือข่าวเช้าสุดสัปดาห์ที่เราพามาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ